Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่ทั้งแข็งแกร่ง หรูหราและล้ำสมัยยิ่งกว่าที่เคยโดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน ไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่เฉียบคมกระจังหน้าใหญ่โครเมียมผสานลวดลายทรงพลัง ตัวถังสีแดงเมทัลลิกยิ่งขับให้เอเวอเรสต์ดูมีพลังและความมั่นใจบนท้องถนน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยเส้นทางธรรมชาติ เอส ยู วี คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ภายใต้ฝากระโปรง Ford Everest สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลังเทอร์โบดีเซลใหม่ที่ให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดที่มากขึ้น รองรับการใช้งานที่หนักหน่วงได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ฉลาดและเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เพื่อความคล่องตัวในทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในผู้โดยสารจะพบกับห้องโดยสารที่เงียบ หรูและล้ำสมัยเบาะหนังแท้สีเข้มเดินด้ายแดงสุดพรีเมียม คอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี หลายตำแหน่งให้ทุกที่นั่งใช้งานได้สะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Ford Everest สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยมาพร้อมกับ Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยถอยจอดระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ Everest โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงแบบอเมริกัน กับความหรูหราและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ขับสบายแต่พร้อมลุยเมื่อต้องออกนอกเมืองหรือเดินทางระยะไกล แม้จะเป็นรถสำหรับครอบครัวแต่ Ford Everest ก็ไม่ได้ทิ้งความสปอร์ตลายเส้นตัวถังและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ทำให้ดูปราดเปรียวและดุดันกว่าที่เคย ด้านท้ายรถดีไซน์ใหม่ไฟเลดแนวตั้งสไตล์ยุโรปทำให้ดูพรีเมียมในทุกมุมมอง Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรดจากรุ่นก่อน แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานของ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะในรถคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวนักเดินทางและคนที่รักการขับขี่ที่เหนือระดับในทุกวัน ใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ที่มากกว่าแค่การใช้งานต้องลองสัมผัส Ford Everest สองพันยี่สิบห้า แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ในประเทศไทยและทั่วโลก